วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะครับผมเช้าวันอังคารที่ห้าเมษายนนะครับวันนี้ เฮ้ยวันนี้หัวหยีกอะ ใครช็อตผมคุณ
วันนี้เป็นเกาหลี
เกาหลีเหรอ
ใช่
แอดทาเสียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ
ฮายาเซโอ ป้าคิดแล้ว알겠습니다 말도
คุณไหลของคุณอะ
เกาหลี
อะไรติดปากแล้วไม่ได้
ตุ้ยตุ้ย
แต่ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ
น่ารักช่วงนี้แบบ in trend ไง
แฟนๆรายการคงชอบเห็นต้นหอมเปลี่ยนลุคไปบ่อยๆสักวันเป็นเปลี่ยนลุคจากลุคสวยๆเนี่ยเป็นลุคไม่ขึ้น
อืม ค่ะ คุณผู้ชมก็อย่าเปลี่ยนลุคหนีไปไหนละกันนะคะ
ห้ามลุกหนีห้ามลุกหนี
ฮ่าฮ่าฮ่าคุณช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงอีกแล้วว่า
โอ้ร้อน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 หนาวหนาวหนาวร้อนร้อนคุณ
โอ้แล้วช่วงนี้วันนี้ร้อนแล้วเมื่อวานร้อนแต่เมื่อวาน
ร้อนมากเอาง่ายๆถ้าอากาศร้อนอย่างเงี้ยคุณมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้างปะ
ก็ว่ายน้ำต้องไปอยู่ที่เย็นเย็นเย็นอกเย็นใจ
อัน ว่ายวันไหร่อ่ะที่ไหน
ว่าย
ว่ายที่ไหนที่ไหนที่ไหน
สวยๆ ที่คลองดึกๆแล้วก็หาหมาเน่ากินเนอะ
ไม่ ไม่เอาสิไปว่ายน้ำไป
ก็ว่ายน้ำตามแบบฟิตเนสอะไรเงี้ย yes
ฟิตเนสเปิดฟิตเนสไว้อาบน้ำ ง่ายๆใช่ไหม
ใช่เพราะว่าบางทีตอนเช้าแบบปฏิบัติภารกิจทำงานมันไม่ทันก็ไปอาบในฟิตเนสเออ
อืมอืมก็เข้าฟิตเนส อืม
ที่เย็นๆไง
เป็นที่มาไงที่บอกคุณไม่ค่อยอาบน้ำ
ไม่ใช่ไม่ค่อยนะ
ใช่ป่ะ ตื่นมาไม่อาบน้ำแล้วก็คนที่ทำงานที่เนี่ย <laughs> ได้รับผลกระทบ
ฉันชื่อต้นหอมไม่มีวันเหม็นอยู่แล้ว
อ่าแล้วคุณผู้ชมล่ะครับวิธีคลายร้อน
คุณอ่ะ
ของผมเหรอวิธีคลายร้อนก็ไปอยู่ในห้างไง
อืม อ๋อ
อาศัยห้างไปอาศัยห้างอยู่เพราะว่ายังไงที่สำคัญเนี่ยลดโลกร้อนด้วย ไม่ต้องเปิดแอร์ที่บ้านไปอยู่รวมๆกันเพราะยังไงห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาก็เปิดแอร์อยู่แล้วใช่ไหม
ไปอยู่ รวมๆกัน ใช่ แล้วก็ได้ดูของสวยๆงามๆด้วยเออ
ถูกต้องก็ได้ดูนู่นนี่นั่นไปเออใช่ไหม
เออก็เป็นวิธีคลายร้อนนะคะและสำหรับคุณผู้ชมล่ะคะมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้าง สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ส่งมาบอกกันสักนิดนึง
ครับ
อ่ะไปที่ข่าวนี้ข่าวนี้อ่านแล้วร้อนร้อนเลย
ร้อนด้วยงงด้วยผมมันงงงง
เพราะเป็นพระเอกขวัญใจอีกคนหนึ่งเลยน้องหมากปรินค่ะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเป็นกิ๊กกักกับน้องมิ้นท์ชาลิดานะคะนางเอกที่เล่นด้วยกันซีรีส์เอ่อปฏิพีเล่รักไง
อืม ครับ ฮะ
สิวใจของขุนเขาแต่ล่าสุดเนี่ยนะคะหนุ่มหมากออกมายอมรับแล้วนะคะว่าคบอยู่กับมิ้นท์ณัฐวราที่เล่นเงารักลวงใจ
ครับ
อืม
อืม
แล้วอย่างเงี้ยมิ้นท์ชาลิดาจะรู้สึกยังไงคะ
ไม่รู้สึกยังไงค่ะ เพราะว่าตั้งแต่แรกหนูกับพี่เขาก็เป็นเหมือน คนร่วมงานด้วยกันแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรตั้งแต่แรกอย่างที่บอกว่าข่าวเนี่ยมันเป็นเหมือนข่าวโปรโมทละครมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูก็ยังเด็กอยู่ยังไม่อยากจะคิดเรื่องนี้ ก็ดีใจค่ะก็ก็ไม่เป็นเป็นเรื่องของพี่เขาสองคนเนาะเขาเห็นเขารักกันหนูก็โอเค
แล้วมิ้นเองยังไม่มีใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะตอนนี้กำลังถ่ายละครสองเรื่องด้วย แล้วก็เอ็นทานปีนี้ด้วยก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็หนักอยู่
อืม
อืม
หมดไปอีกหนึ่งพระเอก
เสียใจอะสิ
อืมก็ยอมรับตรงนี้เลยชอบหมาหมาน่ารักแต่น้องมินเขาก็น่ารัก
เดี๋ยวจะมีในช่วงต่อไปคุณก็ต้องเสียใจอีกวันนี้มีแต่เรื่องเสียใจให้คุณชอกช้ำผมพูดตรง
จริงเหรอ
เดี๋ยวคุณต้องติดตามผมคุณติดตามผม
มีพระเอกไปอีกเหรอ จริงเหรอ
อ่ะมาอีกหนึ่งคู่นะฮะเรื่องราวของสาวจุ๋ยกับหนุ่มพอสนะครับก็ไม่จบลงสักทีนะครับเพราะว่ามีข่าวกระแสมาว่าเขาปลูกต้นรักกลางกองถ่ายและที่สำคัญเนี่ยกองถ่ายเรื่องอ่ามนรัก แม่น้ำมูลนะฮะก็เป็นข่าวด้วยกันซะแล้วนะฮะแล้วก็ทั้งคู่ก็ต้องออกมาแก้ข่าวกันไป
อืม กับน้องพอสอะสิ อืม
และเรื่องดอกมุ้งดอกไม้เนี่ยว่ายังไงเจอน้องพอสต้องไปถามน้องพอสดีกว่าครับ
ว่ากิ๊กกันฮะ
อืม
เออกิ๊กกันในละครนะกิ๊กกันในละครฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้มันสนิทกันทุกคนฮะเพราะว่าผมจะสนิทกับทุกคนอยู่แล้วแล้วเรื่องนี้ถ่ายกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกมาเลยนะ คือด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยเอ่อพอสเองก็แบบเกรงอยู่เหมือนกัน
เกรงฮะ
นะคะดังนั้นในการละลายพฤติกรรมกว่าจะสนิทกันมาได้แล้วก็เล่นแบบว่า smooth เนี่ยมันก็ใช้เวลานานแต่พอมีข่าวมันก็จะแบบเกรงๆนิดนึงนะตามข่าวที่ว่าส่งดอกไม้ให้กันกลางกองวันมาเช้าเย็นถึง
ส่งดอกไม้
ลองถามคนในกองไหมคะว่ามีดอกไม้ตกถึงมือหนูสักช่อไหมส่งก็ดีดิ
อ่า
แต่คงต้องจ้างคงต้องให้เงินอะไรแบบนี้จ้างมาให้ส่งนะคะคือตั้งแต่
ครับ
ปีสองปีที่ผ่านมาไม่เคยรับดอกไม้จากผู้ชายเลยเขาไม่ได้ส่งให้หนูส่งให้ใครยอมรับมาเดี๋ยวนี้นะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน
ไม่ไม่ ไม่ได้ส่งให้ใครคือจริงๆอ่ะเคยสั่งไปทีหนึ่งที่อีกกองหนึ่งสั่งดอกไม้แบบว่าคือพี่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 ๆที่กองเขาสั่งนะผมก็สั่งบ้างแล้วพอดีวันนั้นแบบว่าเลิกดึกอะไรอย่างนี้ก็เลย เอาไปให้ผู้จัดการแทนฮะ <laughs> ครับผม
อืมอยากเป็นผู้จัดการน้องพอส
อืมเอาอย่างเงี้ยเปลี่ยน
อยากเป็นคนรับจ้างละลายพฤติกรรม <laughs> แล้วเจ้าคำนี้มากละลายพฤติกรรม
พี่ ละลายพฤติกรรมมันเป็นเป็นในเชิงเรื่องของการแสดง
คือละลายพฤติกรรมคือบางทีเนี่ยการมาร่วมงานกันแล้วแบบมันเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างไงมันยังไม่สนิทกัน
ถูกต้องอ่ะฮะ ฮะ
มันก็ต้องละลายพฤติกรรม
ถูกต้องละลายพฤติกรรมทำให้สนิทกันมากขึ้นเพราะในเรื่องอาจจะต้องเล่นเป็นคู่รักกัน
สนิทอ่ะ ใช่มันต้องรักกัน
กว่าจะผ่านช่วงจุดนั้นไปได้เนี่ยต้องใช้เวลา
อืม ใช่มันก็ต้องเล่นกันให้มากขึ้นหากิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
คุณก็จะอาสาละลายพฤติกรรมให้กับดาราทั่วไป
รับไม่ไม่ทั่วไปเฉพาะพระเอก รับจ้างละลายพฤติกรรม
อ่ะเนี่ยสองคนนี้ดีกว่าละลายพฤติกรรมเขาหน่อย
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะคุณเป้ยกับคุณเต็มวุฒิสิทธิ์ไงหลังจากที่แบบแยกทางกันไปนะคะสาเหตุจากแบบถูกกดดันจากกระแสสื่อต่างๆแต่ล่าสุดเนี่ยนะคะเขาทั้งคู่เนี่ยก็กลับมาคืนดีกันเรียบร้อยแล้วมีข่าวว่าพี่เต็มเนี่ยนะคะเอาดอกไม้ไปง้อคุณเป้ยถึงบ้านเลยสาวเจ้าก็ใจอ่อนสิคะได้รับดอกไม้เนี่ย
อืม อืม ไหนฮะว่าไงครับคุณเต็มครับ ทำไมพูดซะอันนี้คือก็เป็นการสัมภาษณ์คู่นะฮะ
อ๋อ ใช่ ก็คือเหมือนกับไปง้อแล้วเขาบอกว่าคุณเป้ยเนี่ยถึงกับ ยอมใจอ่อนแต่ว่าการกลับมาคบกันเนี่ยนะคะคุณเต็มก็บอกว่าจะมีการปรับตัวให้เข้ากันมากยิ่งขึ้นอ่า
ตอนแรกผมฟังช่วงที่เราติดตามข่าวนะครับผมฟังแล้วผมรู้สึกสงสารคุณเต็ม
ค่ะ อืม
มากๆนะครับเพราะมีความรู้สึกว่าเราแบบเหมือนแบบ
ถูกกดดันจากสื่อ
เออถูกเหมือนเข้าใจหัวอกผู้ชายอะไรเงี้ย
คือผู้ชายเขาเป็นแมนแมนเขาต้องมีศักดิ์ศรีแต่ไปบอกเขาว่าอุ้ยจะมาเกาะกระแส
ไม่ได้แบบ มาก่อผู้หญิงดังอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นเราเราก็ต้องรู้สึกแย่เหมือนกันนะเฮ้ย
ผู้หญิงดัง อืม
ทำไมเหตุมันเกิดงี้กับเราอะไรเงี้ยโอ้โหถ้าถึงขนาดเลิกเลยเขาก็เด็ดเดี่ยวเหมือนกันนะ
ถ้ามีคนบอกว่าเอ้ย คุณเกาะดิฉันดังรู้สึกไง
ผมไม่แบบ ก็เกาะก็เกาะไม่เป็นไร
<laughs> อ้าว
อ๋อเหรอ
อ่ะก็อวยพรนะคะให้คู่นี้เนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ทำให้รักตัวเองแข็งแรงแล้วก็อยู่กันไปนานๆเลยละกันนะคะ
อืม อืมทำไมไม่มีเกาะมันดังแล้วจะได้มีงานอีเวนต์สักสองเดือน เอาดิ
<laughs> เป็นข่าวเนาะ
เออเป็นข่าว
ขออีเวนต์คู่หน่อยได้ไหม
เออเป็นข่าวกันสักสองเดือนนะเอามามามา
ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งเออได้ได้
<laughs> เอาดีกว่าครับมีเรื่องราวดีๆนะฮะเกิดขึ้นที่ทางททบห้าเราเองนี้เมื่อคืนนี้เองนะครับผมกับเรื่องราวช่วย
ค่ะ
ภัยชาวใต้นะครับเมื่อคืนนี้นะฮะทางททบห้านะครับได้เปิดสายรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือชาวใต้ที่ประสบภัยพิบัติทางน้ำท่วมนะฮะและโดยมีผู้ใหญ่หลายฝ่ายนะครับและเหล่าดาราศิลปินที่มาร่วมสละเวลามารับสายบริจาคกันเยอะแยะมากมายเลยคุณและถ้าเมื่อคืนนี้นะครับใครพลาดเนี่ยตอนนี้เรายังสามารถรับบริจาคได้อีกนะครับที่ททบห้าของเราเนี่ยนะฮะโดยอาจโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยจำกัดนะฮะมหาชนนะครับสาขาสนามเป้าบัญชีออมทรัพย์เลขที่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก เก้า สี่ สอง หก เก้า นะครับชื่อบัญชีกองทัพบกโดยททบห้าช่วยภัยน้ำท่วมนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า สอง สี่ เก้า แปด นะครับหรือว่าจะนำสิ่งของที่จำเป็นนะครับมาบริจาคที่ททบห้าก็ได้นะครับเรายังรับอีกเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ มันมีเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง
แห้งไฟฉายเครื่องนุ่งห่มนะฮะ
ไฟฉายผ้าอนามัยทุกอย่างเลยนะคะ
ยา อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะ
หรืออะไรก็ได้ที่เขาใช้ทานได้ง่ายๆนะคะตอนนี้เรากำลังรอการรับบริจาคจากท่านอยู่
ครับ ถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยชาวใต้ของเรารอการช่วยเหลือจากพวกเราคนไทยทุกคนอยู่ครับ
ค่ะขอเป็นตัวแทนช่องห้านะคะขอบคุณเหล่าบรรดาดาราเมื่อวานนี้ด้วยนะคะที่มีจิตศรัทธามีน้ำใจมาร่วมขอรับบริจาคกันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ครับผมเอาละครับช่วงนี้ไปพักโฆษณากันนิดหนึ่งดีกว่านะครับ